แล้วก็มามอบนะคะเกี่ยวกับ เครื่องกรองน้ำนะคะทราบว่าในวันนี้
ท่านนายกสโมสรโรตารี่กาญจนบุรี พร้อมสมาชิก แล้วก็น้องๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ผมเองมีโอกาสได้มาร่วม งานที่นี่หลายครั้งนะครับ ในการมอบเรื่องของน้ำดื่ม เมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรามีในเรื่องของสุขภาพนะฮะนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มา รักษา ประชาชนคนต่างๆนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกันนะฮะในการมอบน้ำดื่มสะอาดให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ในทุกปีเนี่ยเราจะมีการบริจาค เงินเข้ามูลนิธิโรตารี่ ก็แต่ละคนเนี่ยมีจิตอาสาแล้วก็มอบเงิน
ผู้ใหญ่และก็ผู้สำคัญในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทุกๆท่าน ตัวผมในนามของนายกสโมสรโรตารี่กาญจนบุรีก็ขอมอบเครื่องกรองน้ำเป็นตัวแทนนะครับ มอบเครื่องกรองน้ำหรือว่าเครื่องทำน้ำสะอาดนะครับ น้ำดื่มสะอาดให้กับทางโรงเรียนเทศบาล
ที่เป็นเครื่องที่เราได้รับเป็นเครื่องที่สองจากสโมสรโรตารี่นะคะเพราะนั้น นับว่านะท่านได้ให้ความกรุณาเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะ ดูแลนะคะในเรื่องของสุขภาพนะให้กับทางโรง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นำเครื่องทำน้ำดื่มสะอาดมาให้ดีใจไหมครับ
หรือนะคะโรงอาหารระดับประถมและมัธยมนะคะซึ่งพอรื้อแล้วเราจะต้องย้ายเครื่องกรองน้ำนะคะมาติดตั้งบริเวณแห่งนี้นะคะพร้อมกับได้รับเครื่องใหม่อีกนะคะเราก็จะได้ติดตั้งให้เด็กๆของเราซึ่งมีจำนวนเจ็ดร้อยคนนะคะที่จะได้ดื่มกินน้ำซึ่งบริสุทธิ์นะคะแล้วก็
นายกเอกฉัตรสุนทรหัตถยาครับท่านเป็นนายกสโมสรปีนี้ครับเพิ่งรับตำแหน่งหมาดๆประมาณยี่สิบวันนะฮะยี่สิบวันแล้วท่านเป็นเจ้าของสวนชัยโยกถ้าใครจะพักผ่อนนะครับเรียนเชิญเต็มที่อีกท่านหนึ่งครับฟรีเหรอ ผมไม่ได้พูดนะครับ ไปคุยกันเอง ครับอีกท่านหนึ่งครับ ท่านถัดไป อันนี้ท่านเป็นเจ้าของของบริษัทมิตซูกาญจนบุรี ท่านผู้ใดต้องการซื้อรถครับ ท่านวิสุทธิ์จันวาวานครับ อินจิวเวลรี่ครับ คุณกิติวุฒิจิตรลงครับ อีกท่านนึงครับ ท่านใช้ในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ สายไฟอะไรต่างๆนะครับ แล้วท่านยังเป็นนายทะเบียนของสมาคมแบดมินตันกำลังทำชื่อเสียงกับประเทศไทยครับ อดีตนายกทัศนะปรึกษาไพศาลสินครับ ไม่ได้แต่ขอมี เอส เอ็ม เอส ไปประชุมที่ไหนอะไรไงไปทุกที่ครับ วันนี้ก็ยังมาพี่สมจิตตั้งพรโชติช่วงครับ ครับท่านนี้ท่านนอกจากจะมีจิตอาสาแล้วเนี่ยท่านยังเป็นข้าราชการครับเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ แล้วตอนนี้ท่านไปอยู่ที่ศรีสวัสดิ์ครับ แต่ว่ามีกิจกรรมทุกโรตารี่อะไรต่างๆ ท่านก็จะมาครับ ท่านโรแทเรียนพันตำรวจโทพรชัยเพชรเจริญครับ ส่วนสาวสวยท่านนี้ครับ สาวสวยท่านนี้ท่านอยู่สโมสรโรตารี่มณีการ ท่านไปเข้ารับการอบรมบ่อย เพราะต้องการความรู้ครับ ท่านโรแทเรียนณัฐรินี อดีตนายก โทษทีไม่อยากให้เป็นอีกครั้ง อดีตนายกณัฐรินีเพชรเจริญครับ
ค้างไว้นะครับผม
ค้างไว้ครับ
แผนกล้องนะครับ